สวัสดีนะครับภาพนี้เป็นภาพสีน้ำมันบนผ้าใบ ซึ่งผม เขียนทับบนรูปอีกรูปหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเขียนแล้วมันยังไม่สมบูรณ์แบบอย่างใจเรา เราก็เลยเขียนภาพ สีน้ำมันชิ้นนี้ทับลงไป มันก็เลยจะกลายเป็นว่าได้ texture ได้พื้นผิวซึ่งให้ความรู้สึก ที่ถูกใจมากนะครับรูปนี้เป็นวิวบ้านหินลาดบ้านหินลาดก็คือ หมู่บ้านหนึ่งซึ่งอยู่ในจังหวัดภูเก็ตที่อยู่ใกล้ๆที่พักของผมนะครับแล้วก็ครอบครัวผมกับภรรยากับลูกชายก็จะชอบไปเที่ยวในที่ต่างๆวิวของภูเก็ตซึ่งบางครั้งก็จะเป็น วิวทะเลบางครั้งก็เป็นวิวป่าวิว หมู่บ้านซึ่งอาจจะมีความเป็น คงเหลือความเป็นธรรมชาติอยู่อย่างมากอย่างเช่นภาพนี้ครับต้นไม้ตรงนี้ครับมันให้ความรู้สึก ที่ เหมือนเป็นพุ่งเข้ามาที่จุดสนใจของเราในทันทีแล้วก็มีองค์ประกอบโดยรวมซึ่งเป็น จุดนั้นเป็นธรรมชาติของตรงนั้นจริงๆนะครับผมก็ เก็บความรู้สึกนั้น มาเขียนครับโดยการ ถ่ายรูปเก็บ ข้อมูลมาทำงานที่สตูดิโอ เพราะว่าเรา มีลูกน้อยแล้วเราไม่สามารถที่จะไปนั่งเขียนใช้เวลาเขียนตรงนั้นได้ครับแต่ว่าความรู้สึกความประทับใจตรงนี้ มันเป็นเหมือนเราใช้ช่วงเวลาที่ โควิดแพร่ระบาดเราไม่สามารถที่จะออกไปทำงานในที่อื่นได้แต่ว่าเราสามารถที่จะออกไปธรรมชาติใช้เวลากับครอบครัวได้ และเป็นความรู้สึกที่ อบอุ่นแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ เราได้วางภาระอื่นลงแล้วเราก็จะรู้สึกปลอดโปร่งกับธรรมชาติตรงนี้มาก ครับขอบคุณมากนะครับ